สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โมวา เกมมิ่ง นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกมที่ชื่อว่าเกมรถแข่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสร้างสรรค์ดีนะครับ ก็เลยมารีวิวกันต่อนะครับ ว่าเป็นเกมยังไงนั่นเองนะครับ Need for Speed ฮะ เป็นเกมที่โด่งดังมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยผม ใช่ปะเนี่ย เออ น่าจะไม่ใช่ คนละเกมกัน โอ้ ข้ามไม่ได้ด้วยนะ นั่นไงปลาฉลาม ไม่ใช่เกม Need for Speed ครับ เป็นเกมอะไรนะ NASCAR อะไรสักอย่างนะครับ กด A ฮะ A กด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  A อ่ะได้ได้ ลองเล่นดูนะฮะ โซโล่ไปก่อน โอ้ เป็นโลกโลกของเราพอดี ลองดูครับ เป็นยังไงฮะ เป็นเกม เอ้ย ไปซื้อตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ลองดูกัน
The engines are being warmed. Ten,
โอเคโอ้เราไม่เหมือนใครอีกแล้ว
nine, eight, seven, six, five,
เห็นผมไหมฮะ
four, three, two,
นะฮะ
one.
เอา คือมันเหมาะกับ
It's time. Green flag.
เล่นเมาส์ การมากกับเกมนี้ เพราะ frame rate ผมตกเลยนะเนี่ย โอ้ โห โอ้ลงแพ้แน่ๆเลย บอกเลยว่า ใครแบบไม่ชอบแนวนี้ อย่าโหลดมาเล่นเด็ดขาดเลยนะเนี่ย ลูกแบบตาลายนะฮะ ลุงตาลายเลยทีเดียว โอ้ โห ว้าว ที่สิบสองครับ โอ้ โอ้มาแล้วครับ โอ้ โอ้ เจ๋งมากนะฮะ ที่เจ็ดแล้วฮะ พยายามเข้าครับ พยายามเข้า ที่หนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ อีกกี่รอบอีกอีกรอบหนึ่ง เป็นกำลังใจครับโอ้ เราลงหลบทรายไม่ได้เลยเมื่อกี้ โอ้ ไม่ผลักกันเร็วนักอ่ะฮะ อู้ที่หนึ่งอีกครั้งนึงครับ แกล้งกันดิ โอ้ โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน นิดนึงฮะ อีกนิดนึงครับอีกนิด อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง จะชนะ อีกรอบนึงเหรอ โอ้ยอีกรอบนึงครับพี่ โอ้ต้องเป็นสมาธินะผมเข้าใจแล้วว่าทำไม หนังสือเล่มนี้บอกว่าชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้อืมอืม อืมสนุกมากครับ โอ้มาทางไหนเนี่ย ผมว่ามันต้องใช้อะไรได้แน่ๆเลย นี่ครับพี่ จะ โอ้ ยากดีเลย ไม่ชิวมาก จะไปเลย ไปเลยเอาสิ อ๋อ boost A เหรอ
What a race! That's a wrap.
เย้ไม่เคยใช้
Congrats to the winner.
A เลยครับเพิ่งรู้มี boost ด้วย แต่ก็ชนะนะโอ้โหธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่เคยใช้ boost เลยนะเนี่ย โอเคครับ เป็นเกมที่ผมเอามารีวิวแล้วกันนะฮะ ก็ใครอยากจะเลือก เราไปดูก่อนกันว่าเกมเป็นไงฮะ เป็น Next Gen in California นั่นเองนะครับขอบคุณครับผมโมว่าเกมมิ่งสวัสดีครับ